สวัสดีครับผมก็ เรียบร้อยไปอีก 2 เจ้าครับ สำหรับ ตู้เบสนะครับ เทอร์โบแฝด3 18 นิ้วกับ 21 นิ้วนะครับก็ส่ง ชัยภูมิกับ สระแก้วครับผม งานสีเรียบร้อยครับผม ตัวนี้ก็จะเป็น 21 นิ้วครับ ส่วนทางนี้ก็ 18 นิ้วครับ รอสีแห้งประกอบอุปกรณ์ก็ ส่งลูกค้าครับ